เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้ว พี่น้องเอ๋ย ยังบ่ทันดำนาได้เลี้ยงก่อนละ มันมี มันบ่มีบ่อนไปเขาเจ้าไถหมดแล้วนำทุ่งไร่ทุ่งนาน่ะ มันบ่มีหญ้ากินแล้ว จึงต้องเลี้ยง ฉลาดได๋ กินเข้ามาใกล้ตะกร้า ใกล้ข้าวใกล้ข้าวแล้วกระโดดจึกโลดเดะนี่ กล้าเรากำลังยาวน้อยหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย วิธีการไล่ควาย อืม ปกติส่ำนี้เขาเจ้ายังบ่ได้ไถ นำไร่นำนาก็งัวควายมันสิไปได้ไกลกว่านี้ ไปหากินไกลไกล ค่ำค่ำยามมื้อแลงมันก็มา ลมทึ้นทึ้นอยู่คือยามเดือนสิบเอ็ดสิบสอง เดี๋ยวไล่ไปก่อน ฉลาดเดะนี่ ตั้งท่าสิโตน <laughs> ไปเถอะแหม เปี้ยจักบาทได้นี่ ไปแหม ไผก็ตกกล้าหว่านข้าวเบิดแหละ เจ้าไล่ไปข้อยไล่มาอยู่